Yo, what's up? วันนี้เราจะมาสอนใช้สิ่งที่เรียกว่าตัวแปร underscore 2 ตัว แล้วก็ name แล้วก็ underscore 2 ตัวกัน ซึ่งตัวแปรนี้เป็นตัวแปรพิเศษของ Python นะ แต่ก่อนอื่นเอา disclaimer ไปอ่านก่อน เราไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคอมพิวเตอร์ เราเพิ่งเรียนเรื่องนี้เมื่อกี้นี้ แล้วเราก็เลยอยากทำสรุปเพื่อความเข้าใจตัวเอง so might as well ลง YouTube ด้วยเลย เพราะฉะนั้นใครที่รู้ว่าเราพูดอะไรผิดก็มาคอมเมนต์แก้กันได้ อย่าไปเชื่ออะไรเรามาก โอเค let's get this out of the way. เราจะมาสอนวิธีใช้ตัวแปรนี้กัน ซึ่งตัวแปรนี้มันคืออะไร ตัวแปรนี้มันคือตัวแปรพิเศษ ซึ่งค่าของมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามที่ที่มันใช้อยู่ เช่นสมมุติว่า โอเค เราอันนี้ออกก่อน เราอยู่ในไฟล์ที่มีชื่อว่า play.py แล้วเราจะมีไฟล์อันหนึ่งชื่อว่า play2.py play แรกเนี่ย เอางี้เดี๋ยวสรุปสั้นๆเลย อีตัวแปร name เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ underscore 2 ตัว main underscore 2 ตัว ถ้ามันอยู่ในไฟล์หลัก ถ้ามันไม่ได้อยู่ในไฟล์หลัก มันจะมีค่าเท่ากับชื่อไฟล์นั้น จบ ถ้าสมมุติว่าเราลองดูอ่ะ อันนี้คือ play.py เราอยากจะปริ้นตัวนี้ออกมา print แล้วก็เปิดวงเล็บ โอเคตึ๊ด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 อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราลองปริ้น play.py มา จะได้อะไร ปุ่มปริ้นอยู่ไหนวะ อันนี้ นี่ เราจะได้สิ่งที่เรียกว่า underscore 2 ตัวแล้วก็ main ด้านข้างล่างนี้เห็นไหม แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ใน play 2อ่ะ ถ้ามันอยู่ในไฟล์หลักที่เราเป็นคนสั่งคำสั่งมันจะชื่อ main แต่ถ้ามันอยู่ในไฟล์รองมันจะชื่ออื่น คืออะไร เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟัง สมมุติว่ามันอยู่ใน play 2เรารันตัวนี้ออกมา มันก็จะเป็น main เหมือนกัน เพราะว่าเรารันใน play 2แต่ถ้าสมมุติว่าเราเอา play 2มารันใน play 1เช่น สมมุติว่าเราบอกว่าเราไม่ print name ละ แต่ว่าเราทำการ import play 2แล้วเราลองรันตัวนี้ ตูม สิ่งที่เกิดขึ้นคือ play 2เผื่อใครยังไม่รู้ตรงนี้นะ เวลาเรา import ไฟล์อะไรก็ตามที่เป็นอีกโค้ดหนึ่งที่เราเขียนไว้เนี่ย สิ่งที่มันจะทำคือมันจะไปรันโค้ดในไฟล์นั้นให้หมดทั้งไฟล์ก่อนแล้วค่อยมาต่อ เช่น สมมุติว่าเรา import play 2เนี่ย มันก็จะไปรัน play 2ให้เสร็จ แล้วค่อยมาทำงานต่อตรงนี้ สมมุติว่าเรา print hello ก็ได้อะ hello world ก็ได้อะโอเค เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือบรรทัดแรก บรรทัดแรกมันจะไปเอา play 2ก็คืออยู่อันนี้ แล้วก็รันทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ใน play 2ก็คือการปริ้นตัวแปรที่มีชื่อว่า name อันนี้ ซึ่งตัวแปรที่มีชื่อ name เนี่ย มันอยู่ในอีกไฟล์หนึ่งมันไม่ได้อยู่ในไฟล์หลักคือ play มันอยู่ใน play 2แล้วเรา import มา เพราะฉะนั้นตัวแปรเนี้ยมันจะชื่อว่าไอตัวแปร name ในเนี้ยมันจะชื่อ play 2แต่ว่าตัวแปร name ในไฟล์หลักจะชื่อไฟล์หลักเหมือนเดิม เช่น เอางี้ลองอันนี้ก่อนปุ๊บ นี่เห็นไหม มันจะรัน play มันจะรันอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วค่อย print hello world ซึ่งถ้าเราอยากจะทดสอบ เราลองปริ้นอะไรสักอย่างเพิ่มไปก็ได้ print this is in play 2 file นี้ก็แหละอ่ะฮะ แล้วเราก็เข้ามาที่ play ถ้าเรารันใน play 2เนี่ย ไอตัวแปรเนี้ยจะชื่อ main ลองดูปุ๊บ ชื่อ main เห็นไหม แล้วก็รันว่า this is in play 2 file แต่ถ้าสมมุติว่าเรามาที่ play แล้วเรารันเนี่ย มันจะไปรันทุกอย่างใน play 2 ให้เสร็จก่อน ซึ่งก็คือ play 2 เพราะว่าตัวแปรที่ชื่อว่า name เราอ่ะ มันเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อไฟล์ ถ้ารันจากไฟล์อื่น แล้วก็ค่อย this is in play 2 ไฟล์ ก็คือบรรทัดที่ 2 ของไฟล์ play 2 แล้วค่อยมารันต่อที่ต่อไปก็คือ print hello world แล้วทีนี้เรามาลองดูกันว่า ถ้าสมมุติว่าเราใช้ไฟล์ เออเราใช้ตัวแปรที่มีชื่อเดียวกันก็คือ name ในไฟล์นี้จะเป็นยังไง Underscore ไหนวะ underscore โอเค ลองดู ตามทฤษฎีแล้วไอตัวเนี้ยจะเป็น main แต่อีตัวเนี้ยจะกลายเป็น play 2 ถึงแม้ว่ามันจะชื่อเดียวกันไปเลย แต่ว่ามันอยู่คนละที่กัน ตุ้ม play 2 this is in play 2 file ก็คือไอ้ทั้งหมดนี้อยู่ในบรรทัด import เสร็จแล้วต่อไปก็ print hello world แล้วก็ค่อยเป็น main ก็คือชื่อของตัวแปรนี้ที่อยู่ในไฟล์นี้ เยี่ยมจบ เขาจะเอาสิ่งนี้ไปใช้ในการตั้งชื่อพวกอะไรพวกฟังก์ชัน หรือพวกอะไรต่างๆ ที่มัน local อยู่ในไฟล์อื่นอะเพราะว่ามันจะได้ มันจะได้ไม่ต้องแบบว่าจำชื่อเยอะ เพราะว่ามันก็คือชื่อของไฟล์เนี่ย แล้วเวลามันมาจากที่อื่นอะมันก็ใช้ได้เลย แล้วเราก็ตั้งใหม่ได้เนี่ย เราใช้ชื่อเดิม แต่ว่าตัวแปรนี้มีคนละค่ากัน เพราะว่าอยู่คนละที่กัน nice จบ บ๊ายบาย แค่นี้แหละ อี